I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ติโม เวอร์เนอร์ยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดนะครับว่าเขาจะย้ายออกจากแอร์เบลิซิกหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้หรือเปล่าและสโมสรก็รู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับอนาคตของเขา CEO นะครับของอาบาเลซิกออกมาให้สัมภาษณ์ตัวนักเตะมีข่าวอย่างกว้างขวางว่าเขากำลังที่จะย้ายทีมไม่ว่าจะเป็นกับทางด้านเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลด้วย และเขาก็ยังออกมาแสดงความสนใจที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงบาร์เซโลนาก็มีข่าวว่าจะอยากได้ตัวเขาโดยบาร์เซโลนานะครับอยากได้ตัวเขาไปเป็นตัวแทนของหลุยส์ ซัวเรสในอนาคต นี่ยังไม่รวมถึงทางด้านเรอัลมาดริดอีกหนึ่งทีมนะครับ อย่างไรก็ตาม CEO ของสโมสรมองไม่เห็นถึงเหตุผลที่พวกเขาจะรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวนักเตะ ผมรู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะครับเกี่ยวกับติโม แวร์เนอร์เขายังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าเขาต้องการที่จะออกจากสโมสรหลังจากฤดูกาลนี้และเขาก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปด้วยเขามีสัญญากับสโมสรไปจนถึงกระทั่งปี 2023 นักเตะมีค่าฉีกสัญญาที่จะทำให้เขาย้ายออกจากทีมได้เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้แต่ทุกอย่างจะต้องจบภายในเดือนเมษายนเท่านั้นก็คือค่าตัว 60 ล้านยูโรถ้าหากหลังจากนี้ไปทางด้านสโมสรก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขายนักเตะในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการแพร่ระบาดของทางด้านโคโรนาไวรัสส่งผลให้มูลค่าของนักเตะทีมต่างๆที่ลดน้อยลงแต่อาแบเลซิกยังไม่วิตกกังวลเนื่องจากนักเตะยังมีสัญญากับทีมอีกถึง3ปีครับ นักเตะดาวรุ่งอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลพอล กาเซลนะครับใกล้ที่จะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนักเตะสุนัขวัย 19 ปีคนนี้มีการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นขนาดหนักต้องใช้เวลาพักรักษาตัวอยู่ถึง 9 เดือนและเขาก็ได้กล่าวยกย่องอเล็ก อ็อกเล็กชมเรียนว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขา นักเตะซูน่าซึ่งยิงไปถึง 28 ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นชุดอะคาเดมี่นะครับก็ได้บอกว่าการที่ได้เห็นอเล็ก อ็อกเล็กชมเรนหายเจ็บกลับมาเขาก็มีความมั่นใจเหมือนกันว่าเป็นการช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาผมชอบที่จะดูกับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เมื่อเขาลงเล่นได้ดีหรือมีเกมที่ดีมันทำให้ผมมีความรู้สึกมั่นใจเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาผ่านอะไรมามากมาย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผม ผมไม่รู้ว่าเขาไม่สามารถลงเล่นเป็นระยะเวลายาวนานแต่เขาก็สามารถกลับมาที่ทำผลงานได้ดีครั้งหนึ่งเขาสามารถเล่นได้อย่างดีและทำประตูได้มากมายดังนั้นผมได้แต่หวังว่าเมื่อผมกลับไปแล้วผมจะสามารถทำได้เหมือนกับเขามันเป็นสิ่งที่ดีมีใครสักคนหนึ่งที่สามารถจะมองขึ้นไปและดูว่าเขาประสบความสำเร็จอะไรมาบ้างและเขาก็สามารถทำสิ่งนั้นให้มันลุล่วงผ่านไปได้ผมได้แต่หวังว่าผมสามารถทำอย่างนั้นได้เช่นเดียวกันเวลาที่เขาลงเล่นเขาก็ไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าที่เขาเคยได้รับเขาแค่ลงเล่นตามปกติทุกอย่างแบบสวยงามอย่างอ่อนไหวและทำทุกอย่างตามที่เขาต้องการ ที่จะทำโดยไม่สนใจไม่นึกถึงอาการบาดเจ็บที่เคยเป็นมาในอดีตแต่อย่างใดก็ได้แต่หวังนะครับว่าอาคาเดมี่คนนี้หลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บสามารถยิงประตูถล่มทลายได้เหมือนเดิมนะครับ คนนี้รักเลยกูรูสกายสปอร์ตยอมรับกรีดลีลาเฟอร์มิโน ชาลีนิโคลัสตำนานนักเตะและกูรูลูกหนังคนดังของสกายสปอร์ตกล่าวว่าเขาเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของโรเบโตเฟอร์มิโนก่อนหน้าจอมลีลาของลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บ๊อบบี้ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นี้ของแบรนดอน โรเจอร์เมื่อปี 2015 ด้วยค่าตัว 29 ล้านปอนด์แต่ฟอร์มก็ไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควรและก็ไม่ได้ลงสนามบ่อยนักจนกระทั่งมาในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่เจ้าตัวสามารถระเบิดฟอร์มกลายเป็นกองหน้าหมายเลข 9 คนสำคัญของทีมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นิโคลัสกล่าวว่าเขารู้สึกประทับใจกับฟอร์มการเล่นของบทบาทโรเบโต ฟีร์มิโนในถิ่นแอนฟิลด์เป็นอย่างมากผมเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของโรเบโต ฟีร์มิโนเลยนะครับเขาไม่ได้ยิงประตูมากมายแต่ก็มักทำแอสซิสต์และยิงประตูได้ในเกมใหญ่ๆเขาเป็นกองหน้าระดับหมายเลข 9 ที่ต้องการมีส่วนร่วมกับเกมและมีบทบาทเหมือนกับผู้เล่นหมายเลข 10 เพื่อให้มาเน่และซาร่าสอดขึ้นมาจากทางด้านหลังและเล่นสูงกว่านี้เขาทำอะไรได้มากกว่าทั้งสองคนซึ่งมันจึงทำให้เขาได้อยู่ในทีมผมชอบเขามากๆเลยนิโคลัสกล่าวทิ้งท้าย เกลยังเห็นซาดิโอมาเน่ย้ายจอยกันที่เปเอเช อาลิสันกานาเกนะครับกองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงกล่าวว่าเขาอยากชักชวนเพื่อนร่วมทีมชาติเซเนกัล2รายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อดีตกองกลางเอเวอร์ตันทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ผ่านทาง คานาลปุสนะฮะ ซึ่งเป็นสื่อทางด้านของฝรั่งเศสว่าเขาอยากเห็นคาลูดูคูลิบารีกองหลังจากนาโปลีย้ายมาเล่นด้วยกันในถิ่นปาร์คเดอะฟรังซ์ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือซาดิโอมาเน่ของลิเวอร์พูล ก่อนหน้านี้ดาวยิงหงแดงตกเป็นข่าวว่าเป็นเป้าหมายของดอมเรนทีมดังจากลาลิกาสเปนในขณะที่เจ้าตัวยังมีสัญญากับทีมจากเมอร์ซีไซด์จนถึงปี 2023 สำหรับซาดิโอแล้วนะครับเราพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ทุกปีเราต้องรอดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรและเขาต้องการมาเล่นกับเปเอเชหรือไม่แต่ผมไม่เคยไปพูดเรื่องนี้กับเขาแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเกรกล่าว ตามหาคู่หูฟันไดจ่ายได้ลิเวอร์พูลคิดค่าฉีกสัญญาเป้าหมายบาร์ซ่าเสริมแนวรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อดึงเป้าหมายบาร์เซโลนาเข้ามาเสริมแนวรับ ดิโก้คาร์ลอสครับกองหลังชาวบราซิเลียนของเซบีย่ากลายเป็นเป้าหมายของหงแดงลิเวอร์พูลตามการรายงานของสปอร์ตสื่อสเปนที่ระบุว่าทีมแชมป์ยุโรป 6 สมัย วางแผนคว้าตัวนักเตะวัย 27 ปีเข้ามาเสริมแนวรับและพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาเป็นเงินจำนวน 75 ล้านยูโร ฤดูกาลนี้คาร์ลอสสามารถเป็นตัวหลักของเซบีย่าได้ทันทีแม้เพิ่งจะย้ายมาจากน้องแต่ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและลงสนามรับใช้ต้นสังกัดไปแล้วนะครับถึง31เกมในทุกฤดูกาลจึงกลายเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมที่เป็นที่หมายปองของยักษ์ใหญ่ในหลายสโมสรโดยเฉพาะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาด้วยเช่นกันตอนนี้ลิเวอร์พูลครับเริ่มมองหาตัวกองหลังตัวใหม่ไปเรื่อยๆเพื่อเอามาเป็นคู่หูคนใหม่ของเวอร์จิล ฟานไดค์นายใหญ่แนวรับของหงส์แดงเพราะซอท่านะครับเตรียมเสียดิยันรอบเรนของหลังทีมชาติโครเอเชียให้กับทีมอื่นๆที่ใกล้หมดสัญญาและพร้อมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมในช่วงฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนทางด้านฮาร์วีย์ เอลเลียตนะครับถึงแม้ว่าจะอายุเพิ่ง 17 ปีเท่านั้นเองแต่จอห์น อัลเดรดครับก็ได้ออกมาให้แสดงความคิดเห็นเพียงพอแล้วกับลิเวอร์พูลและเขาสามารถที่จะขึ้นมาเป็น star ภายในทีมชุดใหญ่ได้และไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยยืมตัวออกไปนะครับเจอร์เก้นคล็อปได้ให้โอกาสเขาลงเล่นในสีเสื้อของหงส์แดงลิเวอร์พูลในชุดใหญ่นะครับทั้งหมด 7 เกมโดยอดีตศูนย์หน้าของหงส์แดงให้สัมภาษณ์กับลิเวอร์พูลเอ็กโคว่า ผมคิดจริงๆนะครับว่านักเตะคนนี้มีอนาคตที่สดใสอย่างเหลือเกินกับลิเวอร์พูลผมเชื่ออย่างนั้น นักเตะเยาวชนคนนี้เพิ่งมีอายุเพียงแค่ 17 ปีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและก็แสดงเห็นว่าเขาสามารถที่จะเป็นสตาร์ดังดวงใหม่เมื่อเขามีอายุมากขึ้นกว่านี้ ไปดูที่ตัวเขานะตอนนี้ดูสิครับผมคงจะพูดได้ว่าอนาคตของเขาจะต้องเล่นในตำแหน่งปีกลิเวอร์พูลจะต้องมองหาในตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาและบางทีเขาก็อาจจะสามารถกลายเป็น1ใน3กองกลางตัวรุกหรืออาจจะเป็นในตำแหน่ง1ใน3กองหน้าหรือ3ตัวที่เล่นเป็นปีกก็เป็นได้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ยากแน่นอนนะครับแต่ในตอนนี้เขาก็มีความสามารถไอ้นี่มันไม่ใช่เรื่องที่น่าสงสัยพวกเขาบางทีอาจจะปล่อยตัวนักเตะออกไปในแบบรูปแบบการยืมตัวในอนาคตแต่ความเป็นจริงแล้วเขา ได้มีโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและแสดงเห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปตั้งความหวังเอาไว้กับเขาเช่นไรลิเวอร์พูลจะต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาที่นักเตะลงฝึกซ้อมดังนั้นเอเลียสจะต้องทำทุกสิ่งอย่างให้ถูกต้องเมื่อเขาถูกบอกให้ทำเขาจะต้องนำแนวความคิดของเจอร์เก้นคล็อปไปใช้เพื่อจะพัฒนาความสามารถให้มันดีขึ้นกว่าปัจจุบัน เราจะสื่อได้ว่าอย่าปล่อยให้ยืมตัวนะครับเอามาขัดเกลานำมาฝึกซ้อมให้หนักเคี่ยวเข็นให้หนักแล้วก็ใส่ความคิดของเจอร์เก้นคล็อปเข้าไปสั่งสอนเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับนี่ถ้าปล่อยให้คนอื่นยืมตัวไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากจะอยู่ไกลสายตาคนนี้ก็ซอแววนะครับว่าจะได้ขึ้นมาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับฮาร์วีย์ เอลเลียตใครที่เห็นฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดยอดเกินวัย 17 ปีจริงๆนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 11 เมษายนนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to Ground. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together.